ค่ายลูกเสือ คงเป็นสถานที่ที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้ไปเข้าค่าย และก็ได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมรอบกองไฟ และกิจกรรมอื่นๆที่ทางค่ายลูกเสือได้จัดเตรียมเอาไว้ แต่ใครจะรู้กันละว่าค่ายลูกเสือที่เราได้ไปเข้าค่ายนั้น มีเรื่องน่าขนลุกอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง กราบสวัสดี และยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ มิติสยองนะครับ และวันนี้ทางรายการก็จะพาทุกท่านไปรับชมเรื่องเล่าของค่ายลูกเสือร้างที่จังหวัดระยอง และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา และคลิปนี้ผมขอ ห้าไลค์นะครับ ช่วยกันกดได้ถึงด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมคลิปนี้ให้ดีด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อคุณหมีโทรมาในรายการวิทยุผี เพื่อเล่าเหตุการณ์สุดสยองที่เกิดขึ้นในค่ายลูกเสือจังหวัดระยอง ขนาดนั้นคุณหมีได้รับการชักชวนจากอาจารย์ในโรงเรียนให้ไปเป็นพี่เลี้ยงค่ายลูกเสือ ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม โดยค่ายลูกเสือแห่งนี้ ตั้งอยู่บริเวณตีนเขาใกล้กับป่าและมีวัดอยู่ห่างออกไป โดยตอนที่เข้ามาครั้งแรกก็พบว่า ค่ายลูกเสือแห่งนี้ค่อนข้างที่จะเก่ามากๆในคืนแรกระหว่างที่เด็กลูกเสือ กำลังเข้าฐานผ่านซุ้มต่างๆ คุณหมีได้คุมกลุ่มหมาป่าที่เป็นกลุ่มรั้งท้าย ซึ่งลักษณะการเดินวนเข้าฐานต่างๆ คือให้เด็กปิดตาแล้วจับเชือกไปเรื่อยๆ จะมีบ้านต่างๆให้ได้ไปท้าพิสูจน์ความกล้า ซึ่งกิจกรรมในคืนแรกเลิกตอนสองทุ่ม หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันเข้านอนในเต็นท์หรือที่พัก โดยคืนแรกเด็กหลายๆคนก็ยังไม่ยอมนอนเพราะความตื่นเต้น จนคุณหมีต้องเดินไปตรวจตาเพื่อให้เข้านอน จากนั้นไม่นานคุณหมีได้กลับมาที่พักในช่วงประมาณสี่ทุ่ม ก็มีเด็กวิ่งเข้ามาหาและบอกว่า มีเด็กจากที่ไหนไม่รู้เข้ามานอนในเต็นท์ของผม ซึ่งคุณหมีก็ได้ถามย้ำอย่างชัดเจนว่า ไม่ใช่การแกล้งกันนะ เด็กคนนั้นก็ยืนยันว่าเด็กคนที่มานอนเป็นใครก็ไม่รู้ ใส่ชุดเครื่องแบบลูกเสือเต็มตัว และยังใส่หมวกลูกเสืออีกด้วยแต่คุณหมีก็ได้บอกว่า เด็กอาจจะคิดมากกันไปเอง และได้เล่าให้ครูที่มาด้วยกันฟัง แต่ครูก็บอกว่าน่าจะเป็นการอำเล่น พอพรุ่งนี้เช้า คุณหมีได้เดินกลับไปถามเด็กกลุ่มนี้อีกครั้ง และเด็กๆก็ได้เล่าว่า เด็กปริศนาคนนั้นได้มุดเข้ามานอนในเต็นท์แล้วดึงผ้าห่มไปนอนเฉยเลย ซึ่งลักษณะของเด็กคนนั้น ตัวขาวซีด ตัวเปียกน้ำ ซึ่งเด็กๆได้ไล่เด็กปริศนาคนนั้นออกไปจากเต็นท์แล้ว จากนั้นเขาก็ออกไปเลย คืนที่สอง ในช่วงเวลาที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรมรอบกองไฟ ได้มีเด็กหัวหน้าหมู่วิ่งมาแจ้งกับคุณหมีว่า มีเพื่อนหายไปสองคน โดยก่อนหายตัวไปได้บอกว่าจะไปว่ายน้ำเล่น คุณหมีจึงรีบวิ่งตามไปที่บ่อเก็บน้ำ ก็เจอกับเด็กสองคนนั้นจริงๆ จึงได้ตามตัวกลับไปที่รอบกองไฟ แต่เด็กมีลักษณะเหม่อลอย เมื่อกลับมาที่กลุ่มแล้ว พอสักพักเด็กสองคนนั้นก็วิ่งไปที่บ่อเก็บน้ำอีกและก็หายตัวไป ก่อนหายตัวไปได้บอกกับเพื่อนหัวหน้ากลุ่มว่า เดี๋ยวมานะ มีเพื่อนเรียก และพบว่ามีเด็กปริศนาที่ใส่ชุดลูกเสือมาโบกมือเรียกอยู่ไกลๆ คืนนั้นคุณหมีได้หยุดการแสดงทั้งหมด และเรียกเด็กๆให้ไปรวมกันที่บ้านพักครู จากนั้นก็ได้ระดมกันตามหาเด็กสองคนที่หายตัวไป ด้วยความที่เป็นพื้นที่กว้างและมีความมืดมาก ทำให้หาตัวเด็กไม่เจอ จนเวลาเที่ยงคืนก็ยังหาไม่เจอ จึงได้โทรแจ้งผู้ปกครองเด็ก หลังจากนั้นก็หาเด็กคนที่หนึ่งเจอ เขาร้องไห้อยู่ที่ฐานมุดดิน คุณหมีได้สอบถามว่าทำไมถึงไปนั่งตรงนั้น ก็ได้รับคำตอบว่า พี่ลูกเสือเขาชวนไปเล่นน้ำ แต่ตัวเด็กไม่ได้อยากเล่น พี่ลูกเสือจึงชวนไปเล่นที่ฐานอื่น ในตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงอยากเล่นกับพี่เขามาก พอสักพักได้สติจึงวิ่งหนีออกมา ส่วนเพื่อนอีกคนถูกนำทางเข้าไปในป่าลึก และเด็กคนที่เข้าไปในป่าลึก หาเท่าไรก็หาไม่เจอ มีการให้คนนอกและชาวบ้านในพื้นที่เข้ามาช่วยกันหา ก็ยังหาไม่เจอ จนชาวบ้านได้บอกว่า ลองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอตายายดู มีการทำพิธีตามที่ชาวบ้านบอก แต่ก็ยังหาตัวเด็กไม่เจอ เช้าวันที่สาม มีลุงขับสามล้อเข้ามาในค่าย พร้อมกับถามว่า หาเด็กกันอยู่ใช่ไหม มีคนพบเด็กอยู่ที่วัด ห่างจากค่ายประมาณหกกิโลเมตร คุณหมีและครูรีบตามไปดูทันที จนพบเด็กนั่งร้องไห้อยู่ในโบสถ์เก่าแก่ จึงได้พาตัวเด็กส่งผู้ปกครองและพากลับบ้านไป โดยไม่ได้ถามไถ่อะไร จนกระทั่งครูที่สอนพละ ได้ไปสอบถามเด็กภายหลังว่า เหตุการณ์ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้น เด็กก็ได้เล่าว่า มีคนชวนไปเล่นน้ำ และพาไปเล่นฐานที่อยู่ในป่าลึก พอได้สติก็ว่าจะกลับแล้ว เด็กคนที่ชวนไปเล่นน้ำ ก็ได้ชวนไปเล่นผูกคอตาย ก่อนที่เด็กลูกเสือคนนั้นจะเอาเชือกผูกกับต้นไม้ แล้วผูกคอของตัวเอง จากนั้นก็ทิ้งตัวลงมา ดิ้นตายต่อหน้าต่อตา โดยความกลัวจึงวิ่งหนีออกมา แต่เกิดหลงป่าและหมดสติไป จนกระทั่งมีคุณยายคนหนึ่ง ไว้ผมทรงโบราณ ถือตะกร้าหมาก และมีคนตาหนุ่งผ้าขาวม้า ในมือถือคันไถ พาเดินออกไปจากป่า จนกระทั่งมาเจอวัด แล้วบอกว่าให้อยู่แต่ในโบสถ์นี้ อย่าออกไปไหน เมื่อตากับยายหายไป เด็กคนนั้นก็ยังพบว่า ผีลูกเสือเดินถือไม้พองวนอยู่รอบโบสถ์ หลังจากนั้นคุณหมีก็ได้ไปสอบถามประวัติของพื้นที่จนได้พบว่า เมื่อสมัยก่อน มีเด็กจมหายไปในบ่อน้ำ ทั้งที่เป็นบ่อน้ำปิด หาศพเด็กเท่าไรก็หาไม่เจอ จึงได้ทำการตั้งรูปปั้นลูกเสือขึ้น เพื่อไว้อาลัยให้กับเด็กที่จมน้ำเสียชีวิต และยังมีคนบอกอีกว่า มีวิญญาณสิงอยู่ในรูปปั้นลูกเสือ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทุกวันนี้ค่ายลูกเสือถูกปล่อยร้าง แต่รูปปั้นของลูกเสือยังคงอยู่เหมือนเดิม ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวค่ายลูกเสือร้างที่จังหวัดระยอง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาด หรือตกหล่นประการใด ผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ